วันหนึ่งเหมือนแบบร่วมงานเสร็จแล้ว <laughs> รู้สึกดีใจมากๆครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็น special guest ครับวันนี้ก็มาร้องเพลงเนาะเรามาร้องเพลงแล้วก็มีเดินแฟชั่นโชว์ด้วย แล้วก็ยินดีกับพี่เบลล่าด้วย แล้วก็ลีที่เป็นแบรนด์วิชบาจาด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าบาจาอยู่คู่กับคนไทยมาโอ้โหนานมากจริงๆสมัยย้อนไปพ่อแม่ผมยังใส่อยู่เลยฮะที่บ้าน
อืมใช่เหมือนกัน
นุนิวเหรอลูก
เหมือนกันเลยครับวันนี้ก็ไม่ได้แค่มาอุ๊ย
<laughs> <laughs>
ว่าแล้วเห็นมาใหม่อีกรอบ
วันนี้ไม่ได้แค่มาร่วมงานครับมีได้มาโชว์ด้วยก็เป็นเกียรติมากๆเลย
เออ
ใช่ที่สำคัญวันนี้เราใส่บาชาด้วยครับผม
เออ อ๋
ใช
เป็นยังไง่บ้างเป็น
อ
เราใส่มาด้วยครับ
ยังไงบ้างมันใส่แล้วสบายยังไงอะไรยังไง
ส่วน
ก็
หนูก็ได้
รองเท้าจะเป็นsneaker นะครับเป็นดีไซน์แบบ casual ก็และแล้วในพื้นรองเท้าเนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยครับใช่ก็ใส่สบายมากๆเลยด้วย
ใช่ที่สำคัญรองเท้าทุกคนคือเราใส่เราต้องใส่สบายด้วยครับผมแล้วก็รูปแบบทันสมัยมากขึ้น เรารู้สึกว่ามันใส่แล้ว match กับทุกลุค
จริงๆตอนเรียนเราได้มีใส่ยี่ห้อนี้มา
ใส่รองเท้าแตะเลยพี่บาชาแตะ
โอ้ย โอ้ยใช่
จริง
<laughs>
ครับใช่
เหรอ
ตอนเรียนนี่คือแบบว่าใส่ชุดมหาลัยแล้วก็เป็นรองเท้าแตะ
อ่
ใช่
แสดงว่าทุกคนจะต้องได้สัมผัสรองเท้า
า ทัน ทันความรุ่งเรืองของบาจางที่อยู่มาถึงปัจจุบันนี้
ได้สัมผัสครับ
ทันครับ
จริงทันครับผม
คือไงใส่เตะบอลหรือว่าไง
ใส่เตะบอลใส่ไปเรียน
ใส่ผมมาใส่ไปเรียนเพราะว่ามีกลุ่มเพื่อนแบบชอบใส่รองเท้าแตะไปบางครั้งแต่อย่าเลียนแบบนะฮะคือต้องเราต้องให้เกียรติสถานที่ด้วยแต่ไม่ได้ใส่ทุกครั้งขนาดนั้นนะผม
เออ <laughs> อ่า
แต่ละกันค่ะใครที่สนใจสามารถหาอะไรได้ว่าไป
ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมบาชานี่ ฝากลีด้วยฝากพี่เบลล่าด้วยนะครับในวันนี้นะครับ
ไม่เกรงใจจะยกขึ้นมาโชว์ ไม่ได้เหรอ
อย่าเลย
ก็
อ่ะทำเรื่องแฟนมีตของเรานะวันเกิด
ครับ
แต่ว่าผ่านใครหมดภายในอีกไม่กี่นาที
อ่า
ไม่กี่นาที
ไม่ถึง 5 นาทีเลย
ครับ รู้สึก ยังรู้สึกว่าเป็นความฝันอยู่เลยฮะเขารู้สึกว่ามันน่าจะแบบสมมติถ้าหมดจริงไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นอะไรเงี้ยตอนแรกเราคิดว่ามันไม่หมดซะด้วยซ้ำซึ่งมันหมดแล้วรู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยฮะ
อืม เออ ซึ่งมันหมดแล้ว เออ
ก็รู้สึกกดดันมากกว่าเดิมแต่ตอนนี้รู้สึกแบบสบายขึ้นแล้ว
จริงๆตกใจไหมภายในเสี้ยววินาทีหายหมดเกลี้ยง
ใช่ไหม
ตกใจไหมตกใจพี่ตกใจเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นศิลปินหรือดาราที่แบบว่ามีมากประสบการณ์ขนาดนั้นเรารู้สึกว่าโชว์นี้มันเป็นโชว์ที่พิเศษสำหรับเรามากเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตแล้วเรารู้สึกมันมีอะไรที่มันเกินตัวสำหรับเราไปเยอะมากแต่เราแค่แบบไม่อยากกดดันตัวเองแล้วก็ทำโชว์หรือ
อืม
enjoy ในแบบซีมีโชว์ที่เราอยากโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขไปกับเรา
แสดงว่าโชว์รอบนี้มีอะไรหวือหวาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
เมียโอ้โหเยอะมาก
ที่ภูผาคือ
โชว์มือมาคืออะไร
อธิบายด้วย
ความยากง่ายของความแบบว่าเออที่เราตั้งใจทำออกมา
ใช่โอ้ เยอะมากพี่เยอะเยอะแบบเยอะจนทุกคนถ้าทุกคนมาดูหรือว่า ใครยังไม่มีบัตรฮะสามารถซื้อแบบสตรีมมิ่งรับรองว่า
อ๋อ
ได้เห็นอะไรแบบหลายรูปแบบ
ไม่เห็นอะไร
แน่ๆ
ได้เห็นอะไรแบบนี้
จริงๆพี่
หลายรูปแบบแน่ๆใช่
จริงๆพี่ซีกดดันมาด้วยความที่บัตรมันหมดเร็วแล้วคนก็รู้สึกว่า
ตอนวันแรกๆกดดันมากเลยครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายหนูก็ยังถามอยู่ว่าถามไม่นานเลยว่าเฮียยังเครียดกับคอนเสิร์ตอยู่ไหม
ใช่
ก็นิดนึง
เออ
ก็นิดนึงสบายขึ้นมาแล้ว
นี่ ในฐานะ
เพราะว่าอย่างหนูนี่ก็ตื่นมาแต่เช้าแต่กดไม่ทัน
ใช่
ใช่ครับแบบเตรียมกดมากๆเลยแต่วันนั้นแบบ
เออ
หนูไม่ต้องใช้บัตรเข้าไปเข้างาน
กดเข้าไป
ว้าย
ก็อยากมี moment แบบได้กดบัตรบ้าง
แต่มันตื่นเต้น
เออ
แบบกด
นะครับมี moment กดบัตรแล้วเพิ่งแบบมาดูแฮชแท็กอะไรเงี้ยคนไปกดบัตรหรือว่าเพื่อนที่ทำงานที่ไปรษณีย์บอกว่ามีคนมารอมากดบัตรมึงเหรออะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆที่แบบ
อยาก เออ
เออ
มาให้ความสนใจเยอะ
อ่ะแล้วอย่างนุนิวล่ะ
เออ
ครับ
สรุปว่าเราไม่ต้องใช้บัตรเราสามารถใช้ตัวเข้าได้
อ๋อก็
โอ้โห
หมายถึงใช้ตัวเข้าไปร่วมงาน
อ๋อ
โทษทีครับพี่ถามตัวเขา
เออ
ใช่ครับเราต้องเอาตัวเข้าไปในงาน
แรก
เออ
<laughs> ก็ถึงไม่มีบัตรก็ได้เข้าอยู่แล้วครับ
เออ
อืม
แต่ก็อยากกดให้ทันบ้างอะไร
อ๋ออยากกด
ไม่เหมือนอันนี้มันเหมือนขิงอยู่นะ
เออ
ถึงไม่มีบัตรก็เข้าอยู่แล้ว
เอา
แต่
ขิงเหรอ
แต่หนูอยากกดให้
อยากกดให้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้อ่ะเพราะว่า
เออ
ไม่ถึง5 นาทีก็หมดแล้วผม
ทำไมกดแล้วจะเอามาอวดเฮียหรือยังไง
ใช่จะมาอวดด้วยครับจะเอามาอวดทุกคนด้วยว่าผมกดได้
เออ โอ
แสดง้ว่าพูดขนาดนี้เราก็คือ guest หนึ่งคนบนเวที
ใช่ครับผมครับผม
อุ้ย อ้าว
<laughs> อ้าว
เอาบอกเลยเหรอ อย่าบอกเลยเหรอ
ไม่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมรู้กันอยู่แล้วแหละว่า
อ๋อ
ไม่ใช่เป็น guest ผมหรอกผมว่าไม่ได้เป็น guest ขนาดนั้นเรารู้สึกว่า
อืมอืม
เราแบบว่าเดินทางมาด้วยกันก็อยากให้มีโชว์ร่วมกันหรือว่าอะไรที่แบบ special ด้วยกันครับผม
เออแต่ในฐานะที่นิวนุนิว
guest
เขาจัดไปแล้ว support เฮียยังไงบ้างให้กำลังใจเฮียยังไงบ้าง
อ๋อ
เฮียเครียดเนี่ย
ก็ผมมาเข้าใจเลยครับว่าจะจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งอ่ะมันความเครียดเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ผ่านตรงนั้นมาแล้วซึ่ง
อืม
ตรงเนี้ยถึงเฮียจะเครียดยังไงผมก็ <laughs> ก็เข้าใจความรู้สึกเฮียเลยแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้เฮียตลอดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวก็วันที่10แล้วใกล้แล้วด้วยอีกแค่แบบประมาณ10วันนิดๆเอง
เออ
เนี่ยมาอีกแล้วเริ่มกดดันแล้ว
ไม่ต้องกด
โอเคโอเค
เออเออ
เลย
จริงๆโชว์คู่กันต้องดีไซน์กันยังไงหรือว่าปล่อยให้นุนิวดีไซน์โชว์คู่เลยหรือว่ายังไง
จริงๆเราก็มีเสนอเพลงส่วนตัวโชว์นี้ถ้าที่ตั้งว่าเป็นธีมซีมีโชว์คือ
อืม
เราอยากโชว์แบบสไตล์ของตัวเองครับก็คุยกับพี่ออฟว่ามีโชว์อะไรบ้างเพลงอะไรบ้าง หรือว่าเพลงที่เสนอกันว่า ทำกันอย่างเงี้ยมีเป็นแบบไหนหรือว่าอยากทำไหมอะไร
แล้วในมุมของพี่ซีอ่ะจะต้องเข้าฟิตเนสไหมที่เหลือเพราะเราโพสต์ว่าเราอยากเข้าฟิตเนส
ผมไปเข้าอยู่วันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าอยู่เลยครับเพราะว่า ไม่มีเวลาก็เลยทำใจว่าโอเค
ทำใจ
ทำใจ
โอเคเราคุมอาหารเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
คือที่โพสต์คือไงซิกแพคหายเลยไงคะที่โพสต์
อยากเข้ามาก
อุ๊ยพี่คาดหวังนะ
ๆยังมีครับเหลือวันแพ็คครับ
มีอยู่
นุ
ก็
นิว
ครับ
มีอยู่
นุนิว confirm แล้ว
เขาบอกมีอยู่
มีอยู่ยังหุ่นถึงเฮียไม่ได้เข้าฟิตเนสเฮียก็ยัง firm อยู่
นุนิวเช็คของแล้วใช่ไหมลูก
มี นุนิว
โอ้
นุนิวคะเฮียมีกี่แพ็คคะ
มี
ตอนนี้เหลือ 1 18
18 แพ็คครับ
เช็คของ
เออเออ
อ่า
น่ากลัวอยู่นะแบบนั้น
<laughs>
เออ
ไอ้จริงเครียดกับเรื่องซิกแพคหายเครียดไหม
พอมานั่งคิดจริงก็แอบเครียดนะแต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้มีงานหรือว่าทำคอนเสิร์ตหรือการซ้อมเงี้ยเราก็ต้องแลกสิ่งที่แบบว่าต้องพักผ่อนด้วยเพราะว่าถ้าเราไปเล่นเราก็ไม่ได้มีแรงไม่ไหวขนาดนั้นเหมือนกัน
เออ
อยากจะ
ลองแบบว่าไว้ balance ดู
อยากจะให้พี่ซีขายของว่าถ้าในโชว์เราจะมีอะไรบ้าง ใน fan meet วันเกิดเราเนี่ยเอาน้ำจิ้ม
เดี๋ยวก็ spoil อีกอะหมายถึง
เอาน้ำจิ้มมาแบบว่ามันจะต้องมีแบบไหนบ้าง
น้ำจิ้มมีครบรสครับผมแล้วก็ มีหนูแน่นอนแล้วแล้วก็มี special guest และมีโชว์สุดพิเศษมากมายที่ผมไม่เคยทำในชีวิตมาก่อนไม่ใช่แค่1
อ่า
2มีเป็น3เป็น4
อย่างของเขามีติดปีกของเราจะมีอะไรบ้าง ของนิวเขาติดปีกไปแล้ว
นุ่นนิวมีติดปีก
วันนี้ติดปีกแล้ว
ของเฮีย
ใช่
ของเฮีย
แกก็มี feel คล้ายๆกันครับ
เออ
อ๋อ
เออ
ดำดินครับ
มุดมุด
มุดดิน
ไม่มุดไม่มุดไม่มุด
ไม่มี
ละครใน fan meet เหรอฮะ อัพไม่มีครับผมบอกเลยแล้วกัน
อ๋อทุกคนจะได้ไม่ต้องคาดหวัง
<laughs> ไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นโชว์หลักๆครับผมหลายอย่าง โชว์คอนเสิร์ตไม่ได้เป็นโชว์จ๋าขนาดนั้น
ซูมใกล้ไปไหมนิดหน่อย ในส่วนของของขวัญวันนี้เจอนิวนิวแล้ว พี่ซีอยากได้อะไรอันนี้พี่ตั้งใจมาถามเลยเพราะว่าพี่ซีบอกว่าอย่าหาให้นุนิวซื้อแต่เขาพูด3รอบแล้วเราจะซื้อเขาจริงๆไหม
ครับ
อันนั้นบอกอะไรว่าพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะพูดเล่น
อ๋อ
อ่ะแล้วเขาอยากได้อะไรนุนิว
โอ้ย
ในหนู spoil มาแล้วว่ามีหลายสีแปลว่ามีหลายชิ้น
โอ้ย
มี <laughs> มีหลายสีครับ
มีหลายสี
ครับ
แต่ไม่บอกว่ามีกี่ชิ้น
ไม่ใช่ดินสอสีแน่นอน
สีไม้
ใช่ไหม
78สีมีหลายสี
18 สี
ที่อยากได้อะไรผมรู้ครับแต่ว่า ผม
ถ้าหนูซื้อสิ่งนั้นมาเฮียโกรธ
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาซื้อมาเหรอ
ยังไม่ได้
เอ
อ๋อโอเค
ซื้อไม่บอกครับว่าซื้อหรือ
อ
อารมณ์เหมือนคาดหวังเลยเนาะแต่ไม่ได้คาดหวังนะ
เปล่า
เออเพราะว่าพี่ซีบอกว่าไม่อยากให้ซื้อแต่เขากลัวว่านุนิวจะมาเซอร์ไพรส์เขา
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
เออ
เราอยากซ้อนเซอร์ไพรส์เขาไหม
อ๋อต้องโอ้ย
สอนสอน็
ก ไม่บอกครับ
ดิ้นแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วยังไงดี
แต่ว่าโอ้ย
อันเนี้ยมันมีพิรุธเขาเรียกว่ามีพิรุธ
บอกเดี๋ยว เฮียจะรู้ว่ามีรุ่นหรอ
เออเออเออ
อืมครับ
บอกได้ไหมว่ามันเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆ
โอเคพี่ถามอีกครับถามอีกเลยฮะอยากรู้เหมือนกันฮะ
เออ มันคืออะไรที่พี่ซีบอกว่าอยากได้แต่ว่าไม่อยากให้นุนิวซื้อ
ไม่ <laughs> เออ
มันออกสื่อได้ใช่ไหม
ก็ออกได้ครับมันคือเครื่องประดับครับ
โอเค อ๋อ
เครื่องประดับชิ้นหนึ่งครับ
เออ
เออ
ซึ่งผมก็ไม่บอกว่าผมซื้อหรือเปล่าครับ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ซื้อมาแล้วครับซื้อมา
เออ เอ้า
อ๋อ
อย่างหนึ่งครับใช
เออเออ
เออ่แล้วคิดว่าเลือกสีถูกใจเขาไหม
คิดว่าถูกใจครับ
เฮ้
เออ
ย
พี่ซีคิดไหมว่าเป็นสิ่งที่เรา
บอกเลยว่าใครจะซื้ออะไรให้เฮียเฮียถูกใจยากมาก
เออ
ถูกใจอยู่แล้วครับอันเนี้ยแน่นอน
โอเค
แสดงว่าซื้อมาแล้ว
เอ๊ะ
หนูซื้อมาแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อครับ
เอ้า
อ้าวนุนิวยังไงเนี่ยลูก
ลูกเอายังไงลูก
<laughs> โป๊ะไหมครับ <laughs> ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เออ ช่องวันเลย
ได้ข่าวว่าสองคนนี้มีเตรียมจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษพิเศษใช่ไหมลูก
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
พูดช่องไปเลยไหม
ไม่พูดไม่พูด
แต่ยังพูดไม่ได้ครับ <chuckles> ยังพูดไม่ได้เลยครับ
เออ
อืมทำมันเป็นโปรเจกต์อะไร
โอ้
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
จริงๆก็มีอีก โอ้ย
<laughs> ไม่ก็ยังมีอีกหลายอย่าง
ก็ยังมีอีกหลาย
ใช
ไม่ว่าจะเป็
่
อย่าง
นพ
มีอีกหลายอย่างครับ
วกซีรีส์ของหนูซีรีส์ของเฮียเนาะแล้วก็คอนเสิร์ตหรือว่างาน
ไม่ต้องไม่ต้อง เออ
fan meet ต่างประเทศครับผมแล้วก็ดูมันดิก็เพิ่งโพสต์นะครับเปิดหานักแสดงหน้าใหม่ก็ใครก็สามารถมาสมัครได้มา
อืม
cast ได้นะครับผมก็ภายในปีหน้าก็จะมีโปรเจกต์อื่นด้วยแล้วก็รอดูกันว่าเราสองคนจะมีโปรเจกต์อะไรให้ทุกคนได้รับชมกัน
ใช่
จำจะว้าวเนาะ
ว้าวแน่นอนครับยังไงก็ว้าวครับ
อยากถามอะไรไหมครับ
ใช่แต่นี่เฮียภาคพิเศษต้องรอติดตามครับเดือนหน้าก็จะเริ่มถ่ายทำแล้ว
นี่
ก็คือสามตอนพิเศษใช่ไหมไอ้สามตอนล่ะ
อาจจะมากกว่านั้นมั้งนะไม่รู้
โอ้
อาจจะมากกว่านั้นครับ
18 ตอน
โอ้โห
18อีกเลย
ทั้งปีเลยลูก
เออแสดงว่าจริงๆแล้วคือจะได้เห็นหน้าเราไปตลอดเลยยันปีหน้า
โอเค
ใช่ครับถ้าทุกคนยังอยากเห็นเราก็จะอยู่ให้เห็นแบบนี้ครับ
ดีมาก
เออ โอเค